หนึ่งจุดสอง อันนี้เป็นการบันทึกวิดีโอ เป็นการสอนที่จะมีความซับซ้อนมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะใช้อุปกรณ์มากขึ้นนะครับ ก็คือไอเดียการสอนแบบนี้คือเรามี iPad ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกคนแทบจะมี iPad และยิ่ง iPad มี Apple Pencil มาให้ด้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่โอ้โห ทุกคนใฝ่หาอย่างผมเนี่ย พอมีอันนี้ปุ๊บ การสอนมันสอนง่ายขึ้นเยอะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอา PowerPoint ไปขึ้นสไลด์ ชี้ชี้ไปเด็กก็ไม่เข้าใจ นิสิตไม่เข้าใจ แต่พอมันสามารถเขียนได้ก็ดีขึ้นนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้อุปกรณ์ของเราก็คือจะต้องมี สอง อย่างนะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวควบคุม โอ บี เอส ก็จะเป็น พี ซี Notebook หรือ Mac อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่จะใช้นำเสนอสื่อการสอนของเรา ก็คือจะใช้ iPad กับปากกานะครับ ทีนี้การที่เราจะเชื่อมต่อ สอง ส่วนนี้เข้าด้วยกันได้เนี่ย มันจะต้องมีอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเรียกว่า Connector โดย Connector เนี้ยหนึ่งในนั้นก็คือ Video Capture Card ตามนี้ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อตอนเช้า แล้วเราก็จะทำการรวมทั้งสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน ทีนี้ผมจะแนะนำว่าเวลาเราใช้ iPad สอนเนี่ย เราจะนิยมการเขียน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นควรจะใช้โปรแกรมที่เขียนโน้ตได้ดีนะครับ เช่น Good Note หรือ Notability นะครับ โดยที่เรามีพวก PowerPoint อยู่แล้วเนี่ย มันง่ายนะครับ PowerPoint เนี่ย ถ้าเราทำอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ไว้ เรา Save As เป็น พี ดี เอฟ นะครับ และ Import มาเปิดใน Good Note ก็จะอยู่บน iPad ของเรา เพราะฉะนั้นเราจะส่งไอตัว PowerPoint ที่เป็นในลักษณะ พี ดี เอฟ จาก iPad เข้าสู่ โอ บี เอส ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงลักษณะของอุปกรณ์เหล่านี้ได้อย่างไร เราจะเชื่อมโยงโดยตามตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ให้ฟังก็คือโดยปกติแล้ว iPad เนี่ยนะครับ iPad มันจะมีช่องของมันอยู่ถูกไหมช่องที่เป็นใช้ชาร์จอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ อย่างอันนี้คือ iPad ใช่ไหมครับ อันนี้ผมมีเอกสารที่ผมอมอบให้ทุกคนไปนะครับ ถ้าผมจะเอาเนี้ยต่อเข้าไปเนี่ย ตรงนี้นะครับถ้ามองดีๆ ตรงนี้เป็นช่องนะครับ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ iPad ปีนี้ ตรงนี้จะเป็น Thunderbolt อันนี้จะมีลักษณะทางกายภาพเหมือนกันนะครับ ก็คือลักษณะสายที่จะต่อเข้าไปได้ มันจะต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้คือหัว หัว Type C ไม่รู้เห็นชัดไหม ไม่โฟกัส เนี่ย ก็คือเอาง่ายๆเรามีสายชาร์จของเรานั่นแหละ เหมือนสายชาร์จ iPad Pro อันนี้คือเรียกว่าหัว Type C นะครับ iPad รุ่นเก่าจะมีตัวนี้นะครับ ไม่ชัด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเปิดอะไรบางอย่างให้ดู โดยใช้ option ที่เมื่อเช้าที่เรา fail ไป เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งดูตามตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือช่อง connector ของ iPad เนี่ยเป็น Type C นะครับ เราจะใช้สายที่เป็น Type C คืออันนี้ เนี่ยเป็น Type C ที่เสียบเข้าไปนะครับ เป็นสายชาร์จนั่นแหละนะครับ และเราก็ต่อมันออกไปที่ ตรงไหนเอ่ย Card Capture เวลามันจะต่อออกไปเนี่ย มันจะมีลักษณะที่ว่าเดี๋ยวผมวางอันนี้ก่อน มันจะมี option ให้เลือก สอง แบบ ก็คือถ้าเป็น iPad Pro เนี่ย เราสามารถใช้ฝั่งสายแบบนี้นะครับ ที่เป็นด้านหนึ่งเป็น Type C คืออันนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ จะเป็นแบบนี้ อ่ะ เราจะเอาอันนี้เสียบ เสียบเข้าไปที่ iPad นะครับ ตรงนี้ และอันนี้จะเสียบเข้าไปที่ตัวกล่องนะครับ Capture Card อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู Capture Card Capture Card จะหน้าตาประมาณ หน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งนี้ที่เราเสียบ iPad ไปแล้วเนี่ย ก็เสียบไว้นะครับ ส่วนอันนี้เราจะเสียบเข้ามาที่ Capture Card เราจะเสียบเข้าไปปุ๊บ สัญญาณจาก iPad จะวิ่งเข้ามาที่กล่องนี้นะครับ แล้วมันจะออกผ่านเส้นนี้ ซึ่งอันนี้จะเป็น ยู เอส บี ต่อเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ Capture Card ตัวนี้ต่อกับ MacBook อยู่ แล้วเอาสัญญาณจากที่เราเอ่อ meeting กันอยู่เนี่ย เข้าไปเพื่อทำการอัดวิดีโอ แค่นี้เองนะครับ ส่วนอีกช่องหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น option ที่ว่าสัญญาณที่เข้าไปจากตรงนี้สามารถออกมาตรงนี้ แล้วไปแสดงบนจอได้ ตอนนี้ผมเอาสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เข้ามาตามนี้นะครับ ก็เปรียบเสมือน iPad แหละนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เข้า MacBook เครื่องนี้ เพื่อที่ต้องการให้วิดีโอที่แสดงบนหน้าจอเนี้ยมา record บนนี้ได้นะครับ แล้วไอตัวที่สัญญาณจากเครื่องนี้จาก พี ซี เนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็จะผ่านเส้นนี้ออกมาแสดงบนหน้าจอ อันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่หลักการง่ายๆเลยคือเราจะต้องมีสายต่อจาก iPad ของเราผ่าน Capture Card แล้วมีสายจาก Capture Card ต่อเข้าไปที่คอมนะครับ สายที่ผมแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น option หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้พวก iPad Pro จะง่ายนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น ยู เอส บี ซี เสียบเข้าได้เลย ตรงนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แต่ถ้าใครใช้ iPad รุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าง่ายๆคือจะมีพอร์ตเหมือนกับ iPhone ก็คือพอร์ต Lightning เราจะต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือคืออะไร คือสายที่เป็น Lightning เพื่อเสียบเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับ กับ iPad รุ่นเก่า หลังจากนั้นตรงนี้มันจะเป็นมีช่องที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ซึ่งสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ในที่นี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ จะเป็นแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับ เราจะเอาอันนึงเสียบเข้าไปตรงนี้ เนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วอันนี้ที่มีเนี่ยเสียบเข้าไปกับ Capture Card ก็คือตรงบริเวณที่เป็นสัญญาณเข้าตรงนี้เสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบเสร็จ ตรงนี้ที่เราต่อกับคอมเนี่ยมันก็จะรับสัญญาณ พอมันรับสัญญาณได้เราทำยังไงเอ่ย เราก็ไปตรงที่ตรงเนี้ย Video Capture Device เราก็ add เข้าไปนะครับ พอเรากดตรงนี้ไปปุ๊บ มันจะมี device ตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งนะครับมันจะเห็นเป็น iPad เลย ถ้าเป็น iPad นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ต่อไว้เพราะว่า Capture Card ตัวนี้ ผมกำลังเอามาใช้อัดวิดีโออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วย พอจะเข้าใจไอเดียนะครับ อ่ะ ทีนี้สำสำหรับ iPad Pro นะครับ บางคนอาจจะมี option ที่แบบว่า เออ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้อยู่แล้วนะ มีหัวแบบนี้อยู่แล้ว แบบนี้เราอาจจะต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เส้นละประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท แต่อันเนี้ยเราอาจจะมีอยู่แล้วนะครับ ซื้อทีวีเขาก็แถมมานะครับ เป็นแบบนี้มันใช้ได้อยู่ เราก็อาจจะใช้คู่กับอะไรล่ะ คู่กับอันเนี้ย ปกติใครซื้อ iPad อาจจะซื้อพวกอะแดปเตอร์พวกนี้มานะครับ เนี่ยอะแดปเตอร์พวกนี้ ตรงนี้มันจะเป็น ยู เอส บี C Type C ใช่ไหมครับ ส่วนตรงนี้มันจะมีพอร์ตที่ต่อต่อจอพวกเป็น วี จี เอ แบบเก่า เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรแบบนี้ ดังนั้นอันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงก็คือจะเอา เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อเข้าอันนี้นะครับ และเอาไอ้ปลายเนี้ยต่อเข้ากับ iPad แบบนี้อ่ะพอเราต่อเข้ากับ iPad แบบนี้แล้วนะครับไอ้ตรงนี้ที่เราต่อไว้เนี่ย ก็จะต้องลากอันนี้ ลากสายอันนี้ เข้าไปเสียบกับ Capture Card ตรงตำแหน่งเดิมเมื่อกี้นั่นแหละ พอเสียบเสร็จ Capture Card มันต่อกับคอมเรียบร้อยแล้ว มันก็ควรจะเจอนะครับ มันก็ควรจะเจอไอตัว iPad ของเรา โดยวิธีการ add video capture device อ่ะโอเคนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจไอเดียตรงนี้นะครับ อันนี้จะเห็นว่าระบบเนี้ยสิ้นเปลืองทรัพยากรในกระเป๋าตังค์เรานะครับ แต่ถ้า เออ แต่ถ้าเรา ไม่มีของพวกนี้อยู่แล้วนะครับ อาจจะลงทุนอีกนิดนึงเพื่อให้ได้ สื่อการสอนที่มันดีขึ้น อ่าโอเคนะ พวก connector ต่างๆ เหล่านี้เราสามารถจัดการได้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะลองในราคา สองถึงสามร้อย ก่อนนะครับ สองตัวนี้ใน Shopee มีเยอะเลยนะครับ วิธีเซตก็ไม่ยาก นะครับ เสียบเอาอันเนี้ยปลายตรงเนี้ยที่เป็น ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา ส่วนตรงนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ถูกไหมครับ ตรงนี้ก็เช่นกัน ตรงนี้ปลาย ยู เอส บี เสียบกับคอมพิวเตอร์เรา ส่วนอันนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ โยงไปที่ iPad นะครับ มันอาจจะเป็นการต่อที่ดูวุ่นวายพอสมควร นะครับ แต่เดี๋ยวช่วงแรกๆ พอเริ่มทำได้แล้วผมพูดได้คำเดียวเลยว่า กิเลสของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด ตรงนี้มันจะได้คุณภาพประมาณหนึ่ง ความเสถียร เราไม่ทราบนะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้อยู่ ก็ถือว่าใช้ได้ สอนสดประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ได้อยู่ แต่สีมันก็ไม่ได้สวยมาก แต่ถือว่าโอเค พอถึงตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลักการง่ายๆเลย หลักการที่ผมจะอธิบายก็คือ ตอนนี้ในกรณีที่เรามีเครื่อง พี ซี ซึ่งเป็น Windows กับ iPad ซึ่งเป็น iPad โอ เอส ที่สองตัวนี้มันคนละค่ายกันนะ อันนี้เป็นของ Windows อันนี้เป็นของพวก Apple ใช่ไหมครับ ดังนั้นความเข้ากันของมันไม่มีเลย สิ่งที่จะทำได้คืออะไร ต้องมีตัวกลางก็คือเป็น Video Capture Card โดยที่เป็น iPad Pro หรือ iPad Air สี่ จะผ่าน ยู เอส บี ซี คือตรงนี้ และอีกด้านหนึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ตามสายตรงนี้ ส่วนถ้าเป็น iPad รุ่นเก่าจะเป็น Lightning Lightning เสียบเข้าไป ตรงนี้มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาเสียบ ฝั่งหนึ่งสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ฝั่งเสียบเข้าไปที่ Capture Card ส่วนตรงนี้ตัว Capture Card จะมีสาย ยู เอส บี เข้าไปเสียบกับคอม มันจะต้องทำการเชื่อมกันแบบนี้ พอเราเชื่อมได้แล้ว เราก็ไป add Video Capture